iDrink จะทำหน้าที่คล้ายๆสหกรณ์ เมื่อมีกำไรจากการขายสินค้า หนึ่ง กล่อง ก็จะเอากำไรนั้นมาแบ่งออกเป็น สาม สเต็ป แล้วคืนให้กับสมาชิกทั้งหมด แปด คน โดยสมาชิก หนึ่ง คนจะได้รับสเต็ปที่ หนึ่ง สอง บาท สเต็ปที่ สอง หกสิบ บาท และสเต็ปที่ สาม หนึ่งร้อย บาท รวม หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง กล่อง การแบ่งกำไรคืนกลับทั้ง สาม สเต็ปนี้ สมาชิกทุกคนจะได้รับตั้งแต่กล่องที่ หนึ่ง ไปจนถึง สี่แสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบ กล่องเลยทีเดียว เมื่อ iDrink นำกำไรมาแบ่งแล้วคืนให้กับสมาชิกอย่างเป็นระบบ ทำให้สมาชิกทุกคนมีรายได้ แล้วระบบก็จะหักรายได้ไว้ส่วนหนึ่งเพื่อนำกลับไปซื้อสินค้าซ้ำ เปรียบเสมือนเป็นการรักษายอดกึ่งอัตโนมัตินั่นเอง เมื่อเกิดการซื้อซ้ำ iDrink ก็จะมีกำไรกลับมาเช่นเดิม แล้วก็นำกำไรนั้นมาแบ่งเป็น สาม สเต็ป คืนให้กับสมาชิก หมุนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นจึงทำให้สมาชิกทุกคนมีรายได้ตลอดไป ตราบที่ iDrink ยังมีกำไรจากการขายสินค้าซ้ำๆ ก็จบไปนะครับ หากฟังแล้วยังมีข้อสงสัย ก็สามารถสอบถามไปยังผู้ที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่าน แล้วเรามาร่วมสร้าง ห้าสิบ ล้านคนไทยให้มีความสุขกันทั่วหน้า จากนี้และตลอดไป สวัสดีครับ